พลังแห่งการปล่อยวาง ในฐานะครูทาร่าเป็นครูหากคุณเห็นคลิปวิดีโอนี้วันนี้ นี่คือสัญญาณของคุณค่ะ ครูทาร่าต้องการให้คุณฝึกปล่อยวางตอนนี้สิ่งที่ครูทาร่าหมายถึงก็คือ การยอมจำนนในการปรากฏตัวของคุณค่ะ มันหมายถึงการปล่อยมันเตรียมการชีวิตของคุณ ปัญหาที่ครูทาร่าเห็นกับคนส่วนใหญ่เมื่อพวกเขาพยายามที่จะแสดงบางสิ่งบางอย่าง และเพียงแค่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องการบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ปัญหาคือคุณไม่รู้ตัวค่ะว่าเมื่อคุณติดอยู่กับมัน และเมื่อมันไม่ปรากฏขึ้น เมื่อคุณต้องการให้มันปรากฏ สิ่งที่จะแนบมาในตัวเองจริงๆแล้วมันเหมือนกับการขับไล่การแสดงนั้นนะคะ นี่คือการสร้างร่วมกับจักรวาลค่ะทุกคน เราต้องนำความตั้งใจของเราออกไปที่นั่น รู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้น แล้วทำงานกับสนามพลังงานนั้นค่ะ เราต้องอนุญาตให้มันเตรียมสิ่งต่างๆ โอกาสความบังเอิญให้กับเรา แต่ถ้าเรายังคงปรากฏตัวคุณอาจจะบ่นว่าทำไมไม่เห็น ทำไมไม่มาสักทีในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณต้องการมัน คุณรู้ไหมคะ หากคุณขู่ว่าถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้น ฉันจะผิดหวังแน่ๆ หรือเสียใจ แต่เมื่อคุณต้องการให้มันเกิดขึ้น โดยพื้นฐานแล้วเราแค่ไปอยู่ห่างๆ อยู่ห่างๆอย่างมีความสุขค่ะ สุขใจปล่อยวาง ดังนั้นสิ่งที่ครูทาร่าต้องการให้คุณทำในสัปดาห์นี้ ปล่อยมันไปค่ะทุกคน แค่รู้ว่าคุณได้ทำส่วนของคุณแล้ว แค่ดำเนินการไปในแต่ละวันของคุณ รู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้นให้มากที่สุด สนุกกับการเดินทางในครั้งนี้ อาจมุ่งเน้นไปที่สิ่งอื่น อาจจะมุ่งความสนใจไปที่สิ่งอื่น แล้วก็กลับมาดูคลิปวิดีโอนี้ ทุกคนสามารถกลับมาคอมเมนต์นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณได้เห็นพลังแห่งการปล่อยวาง แค่ครูทาร่าสัญญากับคุณได้ค่ะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้คุณ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า